สวัสดีครับมาพบกับช่องมวยตู้7ดาวทำการวิเคราะห์วิจารณ์โดยนักสู้มือเปล่า เราจะมาทำการวิเคราะห์วิจารณ์ศึกจ้าวมวยไทยประจำวันเสาร์ที่ 20 พฤษภาคม 2566 ถ่ายทอดสดทางช่อง 3 HD หมายเลข 33 ถ่ายทอดสดเวลา 12:15 น.ถึงเวลา 14 นาฬิกา คู่มวยทำการถ่ายทอดสดมีด้วยกันหมด 4 คู่ คู่ที่ 1 เป็นมวยรอบแชมเปี้ยนม้าบินรอบน็อกเอาท์ครั้งที่ 11 เป็นการพบกันระหว่างทางด้านหนุมานมนูนอินช่วยพบกับทางด้านเพชรอนันต์ทอพาน 47 ต่อยเวทน้ำหนัก 105 ปอนด์ คู่ที่ 2 การสดเป็นมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่ 5 เป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรปวริศ TBM ยิมพบกับทางด้าน รักชุมพรพักยก 118 ต่อยเวทน้ำหนัก 120 ปอนด์ คู่ที่ 3 การสดเป็นคู่เอกเป็นการพบกันระหว่างทางด้านขุนศึกน้อยบูมเด็กเซียนพบกับทางด้านเพชรก้องฟ้า TBM ยิมสำหรับคู่นี้นะเป็นการชิงแชมป์ว่างอ้อมน้อยรุ่นแบนตัมเวท 118 ปอนด์นะครับ คู่สุดท้ายการสดเป็นการถ่ายทอดสดหลังคู่เอกเป็นการพบระหว่างทางด้านจรัสชัยปอปัญญาวัฒน์พบกับทางด้านช่วยชาติซูมารูนฟาร์มต่อยเวทน้ำหนัก 125 ปอนด์ ก่อนที่เราทำการขอวิจารณ์ผมก็จะขอฝากผู้สนับสนุนครับ สำหรับสมาชิกท่านใดที่กำลังมองหาตัวช่วยในการลุ้นกีฬามวยไม่มีเวลาไปหน้าตู้หรือเข้าสนามผมขอแนะนำพักยก 24 มวยพักยกระบบออโต้ราคาสนามเปิดให้เล่นทุกยกมีทั้งมวยเดี่ยวและมวยสเต็ป สำหรับสมาชิกท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามดูก่อนได้สมาชิกอย่าลืมครับเวลาแอดไลน์เพื่อนๆอย่าลืมใส่แอดนำหน้าแอดไลน์ไปที่ @pk24 พักยก PK24 การเงินมั่นคง 100% ฝากถอนรวดเร็วทันใจสมาชิกแอดไลน์ไปอย่าลืมบอกมวยตู้ช่อง7ดาวแนะนำมาพักยกระบบออโต้ให้ดีสุดตอนนี้ต้องพักยก24เท่านั้น เราก็จะเริ่มทำการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับคู่ที่1การสดเป็นมวยรอบแชมเปี้ยนม้าบินรอบน็อกเอาท์ครั้งที่ 11 เป็นการพบกันระหว่างทางด้านหนุมานมนูนอินช่วยพบกับทางด้านเพชรอนันต์ทอพาน47ต่อยเวทน้ำหนัก105 ปอนด์ฝ่ายแดงเป็นทางด้านหนุมานมนูนอินช่วยหรือทางด้านหนุนา หรือทางด้านหนุมานบ้านแรมบ้าหรือทางด้านหนุมานพรชิมพี อายุ 16 ปีเป็นมวยมาจากจังหวัดชลบุรีสูง 165 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยพรชิมพีทางด้านหนุมานเป็นมวยถนัดขวานะครับจังหวะมือครบเครื่องอาวุธออกได้หลากหลายรวดเร็วนอกได้ในดีวงนอกมีเตะขวาต่อยขวาหมัดศอกออกได้รุนแรงจังหวะดักเตะดักแทงทำให้ดีวงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงหัวจิตหัวใจมั่นคง 2ไฟล่าสุดก็มีเสมอทางด้านชนะเพชรเกียรติยอดยิ่งที่เวทีมวยฐานอากาศดอนเมือง แล้วก็ไฟล่าสุดแพ้น็อกยกที่3ทางด้านพยัคฆ์ร่มเกล้าศักดิ์ชัยโชติที่เวทีมวยฐานอากาศดอนเมือง ก็จะพบกันทางด้านฝ่ายเงินฝ่ายเมืองทางด้านเพชรอนันต์ทอพาน47หรือทางด้านเพชรอนันต์สดบินหลายิม อายุ 16 ปีเป็นมวยมาจากอำเภอยะหาจังหวัดยะลา ทางด้านเพชรอนันต์นะครับสูง 170 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสดบินหรายิม ทางด้านเพชรอนันต์เป็นมวยถนัดขวารูปร่างสูงยาวทรงมวยมวยเข่าในแข็งแกร่งแข็งแรง บูสู้ดุดันกล้าแลกกล้าสวน เตะหนักต่อยแรง ขยันเดินเปิดเกมมีเตะนำต่อยนำมีศอกเสริม และฟ้าคอตีเข่าวงในเข่าแข็งแกร่งแข็งแรง ปอดใหญ่ปลายแรง เดินเปิดเกมตลอด 5 ยกจังหวะดันแทงขวางแทงทำให้ดีมีลูกยัดไส้แรงหัวจิตหัวใจสู้ดี มีลูกคึดตลอด2ไฟล่าสุดก็มีชนะน็อกยกที่3ทางด้านเจม BS มวยไทยยิม ที่เวทีมวยราชดำเนิน แล้วก็ไฟล่าสุดชนะน็อกยกที่ 2 ทางด้านแสนแสบหมูปิ้งอร่อยจุงเบยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย สำหรับมวยคู่นี้นะสมาชิกถ้าสมาชิกชอบประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องอาวุธออกได้หลากหลายรวดเร็ว เก็บกันบังโต้เก่งหมัดศอกออกรุนแรง แต่เป็นมวยที่ปอดเล็กนะครับ ไปปลายมียุบมีย่นแล้วก็โดนหนักๆเนี่ยมียุบมีย่นมียอมมีทิ้งตัวเลยครับ ก็นักชกด้านฝ่ายแดงหนุมานมนูนอินช่วย ถ้าสมาชิกชอบประเภทรูปร่างช่วงชกสูงยาวบูสู้ดุดันขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธ เข้าวงในแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงจังหวะดันแทงขวางแทงไม่ดีการยืนด้วยปลายหน้า การยืนรับไปปลายมั่นคง ก็ทางด้านนักชกมุมน้ำเงินเพชรอนันต์ทอพาน47สำหรับฟอร์มการชกด้านเพชรอนันต์นะครับสมาชิก6ไฟหลังเนี่ยชนะมารวดเลยนะครับเรียกว่าสภาพร่างกายและสภาพจิตใจช่วงนี้ถือว่าดีเยี่ยมเลย ส่วนตัวเลือกชอบเป็นทางด้านมวยที่รูปร่างช่วงชกได้เปรียบอย่างด้านเพชรอนันต์ทอพาน47ดูว่าต้นจังหวะฝีมือความรวดเร็วของวุฒิเนี่ยเป็นรองนิดหน่อยแต่ปะทะกันมากยกแล้วดูว่าทางด้านเพชรอนันต์ขอให้ขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธเดินบดเดินเบียดเดินแทงขวางแทงลูกอึดลูกทนมีมากฝ่านะครับประกอบกับรูปร่างช่วงชกสภาพร่างกายได้เปรียบหน้าเสือตัวเงินที่ดูดีฝ่าจะเอาชนะคะแนนทางด้านหนุมานมนูนอินช่วยเป็นแบบสนุกตื่นเต้น ก็มาถึงคู่ที่2การสดคู่ที่2การสดเป็นรองคู่เอกเป็นมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่5เป็นการพบกันทางด้านเพชรปวริศ TBM ยิมพบกับทางด้านรักชุมพรพักยก118ต่อยเวทน้ำหนัก120 ปอนด์ฝ่ายแดงทางด้านเพชรปวริศ TBM ยิมอายุ19 ปีเป็นมวยมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชสูง175 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวย TBM ยิมทางด้านเพชรปริศนะครับเป็นมวยถนัดขวารูปร่างสูงยาวทรงมวยมวยเข่าในแข็งแกร่งแข็งแรงบูสู้ดุดันกล้าแรกกล้าสวนเตะหนักต่อยแรงศอกดักศอกสวนออกให้ดีเดินเปิดเกมมีเตะนำต่อยนำและล็อกคอตีเข่าเข่าวงในในแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรง เดินเปิดเกมตลอด5ยกหัวจิตหัวใจสู้ดีมีลูกฮึดตลอด2ไฟล่าสุดก็มีพลิกแพ้คะแนนทางด้านพาพยัคฆ์สอสมหมายที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแล้วก็ไฟล่าสุดชนะคะแนนทางด้านนรินเดชไหทองคำที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย ก็จะพบกับทางด้านฝ่ายเงินทางด้านรักชุมพรพักยก118หรือทางด้านรักชุมพรท่าแสยาสัตว์หรือชื่อเก่าคือจักตาเล็กเงาะบางกะปิอายุ27ปีเป็นมวยมาจากจังหวัดชุมพรสูง163เซนติเมตรทางด้านรักชุมพรนะเป็นมวยถนัดซ้ายจังหวะมือครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีเชิงชกฉลาดอาวุธเนี่ยออกได้หลากหลายออกได้รุนแรงนอกได้ในดีวงนอกมีเตะซ้ายต่อยซ้ายหมัดซ้ายศอกซ้ายออกรุนแรงศอกดักศอกส่วนใช้ดีเหลี่ยมตัวดีเหลี่ยมหักเหลี่ยมเททำให้ดีวงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงหัวจิตใจสู้ดี2ไฟล่าสุดก็มีแพ้คะแนนทางด้านชนะเลิศ PK แสนชัยมวยไทยยิมที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแล้วก็ไฟล่าสุดพลิกชนะคะแนนทางด้านเจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย มวยคู่นี้นะครับสมาชิกถ้าสมาชิกชอบประเภทรูปร่างช่วงชกสูงยาวบูสู้ดุดันขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธเข่าในแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงการยืนด้วยปลายมั่นคงมาซอออกได้รุนแรงสภาพร่างกายหนุ่มสดฝ่ากนักชกทางด้านฝ่ายแดงเพชรประวริศ TBM ยิมถ้าสมาชิกชอบเพศรุ่นพี่เก่าเกมกระดูกมวยเบอร์มวยการผ่านมวยดีจังหวะมือครบเครื่องอาวุธมีทุกลูกทรงมวยทางมวยดูได้เปรียบเป็นมวยถนัดซ้ายมาซอออกได้รุนแรง รูปร่างช่วงชกและสภาพร่างกายช่วงนี้ดูว่าเป็นรองครับก็นักชกทางด้านฝ่ายเงินรักชุมพรพักยก118ส่วนตัวนะเลือกชอบไปทางด้านมวยสดหนุ่มนะครับสภาพร่างกายดีฝ่ายอย่างท่านเพชรประวริศ TBM ยิมดูว่าไปปลายนะขอขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธบทเบียดไปแล้วนะครับน่าใช้รูปร่างช่วงชกที่เปรียบและเข้าวงในที่แข็งแกร่งแข็งแรงกว่าเดินแทงขวางแทงเดินบทเดินเบียดแลกกันไปแลกกันมาการยื้อด้วยปลายเนี่ยผมดูว่ามั่นคงกว่าจะเอาชนะคะแนนด้านรักชุมพรพักยก118เป็นแบบสนุกแต่สมาชิกต้องพยายามสังเกตด้วยครับทางด้านเพชรปุริศเนี่ยคิดช้าทำช้าไม่ขยันออกอาวุธครับเดินช้าเนี่ยก็มีโอกาสหลงเหลี่ยมหลงแข้งนะพลิกแพ้ได้เหมือนกันสมาชิกก็ต้องดูรูปเกมการชกด้วยนะครับ ก็มาถึงคู่ที่3การสดคู่ที่3การสดเป็นคู่เอกเป็นการพบระหว่างทางด้านขุนศึกน้อยบูมเด็กเซียนพบกับทางด้านเพชรก้องฟ้า TBM ยิมคู่นี้นะเป็นการชิงแชมป์มวยสยามอ้อมน้อยนะครับรุ่นแบนตัมเวทพิกัด118ปอนด์ฝ่ายแดงทางด้านขุนศึกน้อยบูมเด็กเซียนหรือด้านขุนศึกน้อยคูโต้มวยไทยยิมคู่แฝดทางด้านขุนศึกเล็ก บูมเด็กเซียนนะครับอายุ7ปีเป็นมวยมาจากจังหวัดขอนแก่นสูง166เซนติเมตรเป็นมวยถนัดขวาจังหวะมือครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีเชิงชกฉลาดอาวุธออกได้หลากหลายรวดเร็วแข้งหน้าซ้ายออกได้ดีหมัดศอกออกรุนแรงศอกดักศอกส่วนใช้ดีจังหวะดักเตะดักแทงทำให้ดีลูกเคลียร์ขาหน้าลูกถีบซ้ายจังหวะเหลี่ยมหักเหลี่ยมเททำให้ดีวงในเข่ามีลูกกดแขนมีไล่แขนมีขวางหน้าดันแทงมีศอกสลับเป็นมวยที่หัวจิตใจสู้ดีมากมีลูกฮึดตลอด 2ไฟล่าสุดก็มีชนะคะแนนทางด้านทรงชัยน้อยเกียรติทรงฤทธิ์ศึกมาตุภูมิมวยไทย แล้วก็ไฟล่าสุดพลิกแพ้น็อกยกหนึ่งทางด้านหนุ่มสุรินทร์ชอเกตวีนาศึกวันแชมเปี้ยนชิพที่เวทีมวยลุมพินี ส่วนฝ่ายเงินนะเป็นทางด้านเพชรก้องฟ้า TBM ยิมหรือชื่อเก่าคือก้องฟ้าสออุสมานอายุ 21 ปีเป็นมวยมาจากพัทลุงสูง 173 เมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวย TBM ยิมทางด้านเพชรก้องฟ้าเป็นมวยถนัดขวาครับรูปร่างสูงยาวทรงมวยมวยฝีมือผสมเข้าอาวุธหลากหลายเตะหนักต่อยแรงมาศอกออกได้รุนแรงศอกดักศอกสวนออกดีจังหวะดักเตะดักแทงทำให้ดีเรียมตัวดีเรียมหักเรียมเททำให้ดีวงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงจังหวะดันแทงขวางแทงทำให้ดี เป็นมวยที่ศอกนะประชิดออกได้ดีนะครับหัวจิตหัวใจมั่นคงมีลูกคึกตลอด2ไฟล่าสุดก็มีชนะคะแนนทางด้านเพชรแสนคมแจ็คกี้ยิมที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ไฟล่าสุดชนะคะแนนทางด้านมังกรบูมเด็กเซียนที่เวทีมวยราชดำเนิน มวยคู่นี้นะครับสมาชิกถ้าสมาชิกชอบประเภทเก่งเล็กนะครับเจ้าของสถิติ10ไฟหลังเนี่ยชนะมา9ไฟรวดนะครับแล้วก็มาสะดุดแพ้เพียงไฟล่าสุดครับจังหวะฝีมือครบเครื่องเรียมตัวดีอาวุธเนี่ยออกได้หลากหลายออกได้รวดเร็วนะครับโดยเฉพาะแข้งหน้าเนี่ยใช้ดีเลยมาซอออกรุนแรงจังหวะเตะตั้งขวางคาทำให้ดีความเชื่อถือในตัวนักมวยและความเชื่อถือในค่ายเนี่ยสูงเลยนะครับหน้าเสือตัวเงินดีก็นักชกทางด้านฝ่ายแดงขุนศึกน้อยบูมเด็กเซียนแต่ทางด้านขุนศึกน้อยเนี่ยเวทน้ำหนักและรูปร่างช่วงชกเวทเนี่ยเสียเปรียบนะสมาชิก ถ้าสมาชิกชอบเพศรูปร่างช่วงชกสูงรอยฝ่ากระดูกมวยเบอร์มวยการผ่านมวยผ่านเบอร์ดีๆผ่านเบอร์ใหญ่มานะครับอดีตก็ยอดได้แอดนะครับ เวทน้ำหนักชกอยู่ประจำสม่ำเสมอจังหวะมือครบเครื่องอาวุธออกได้หลากหลายนอกได้ในดีเตะหนักต่อยแรงศอกดักศอกสวนทำให้ดีฟอร์มการชก 2-3 ไฟหลังจะโชว์ฟอร์มไว้ดีและโชว์ฟอร์มไว้สวยนะครับก็นักชกด้านฝ่ายเงินเพชรก้องฟ้า TBM ยิมส่วนตัวเลือกชอบเป็นทางด้านนักชกรุ่นพี่ครับที่ได้เปรียบทั้งรูปร่างและเวทน้ำหนักช่วงเวทน้ำหนักที่ชกนะครับทางด้านเพชรก้องฟ้า TBM ยิมดูว่าต้นๆรูปเกมเนี่ยน่าจะออกมาคู่ขี้สูสีกันเลยนะครับแต่ปะทะมากยกดูว่าทางด้านเพชรก้องฟ้าเนี่ยขอขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธใช้เข่าวงในครับปั้มรัดมัดตีขวางแทงดันแทงปะทะกันไปแล้วดูว่าลูกหนักลูกแรงครับแล้วก็สภาพร่างกายรูปร่างช่วงชกเนี่ยที่สูงลอยฝ่าครับน่าจะดีฝ่าโดนต่อโดนครับ บทเบียดไปแล้วจะเอาชนะคะแนนด้านขุนศึกน้อยบูมเด็กเซียนคว้าแชมป์รุ่นแบนตัมเวทของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยไปครองแบบสนุกเลยนะครับสมาชิก ก็มาถึงคู่ที่4การสดคู่ที่4การสดเป็นการถ่ายสดหลังคู่เอกเป็นการพบกันระหว่างทางด้านจรัสชัยปอปัญญาวัฒน์พบกับทางด้านช่วยชาติซูมารูนฟาร์มต่อยเวทน้ำหนัก125 ปอนด์ฝ่ายแดงทางด้านจรัสชัยปอปัญญาวัฒน์ หรือทางด้านจรัสชัยออัตชัยอายุ17 ปีเป็นมวยมาจากจังหวัดตรังสูง175 เซนติเมตรทางด้านจรัสชัยนะเป็นมวยถนัดขวารูปร่างสูงยาวทรงมวยมวยเข่าในแข็งแกร่งแข็งแรงบูสู้ดุดันหัวจิตใจสู้ดีกล้าแรกกล้าสวนเตะหนักต่อยแรงเดินเปิดเกมมีเตะนำต่อยนำระฟ้าคอตีเข่าเข่าในแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงจังหวะดันแทงขวางแทงทำให้ดี เป็นมวยที่หัวจิตใจมั่นคงสองไฟล่าสุดก็มีชนะน็อกยกที่3ทางด้านบัวรอยซอชายภูเก็ตที่เวทีมวยราชดำเนิน แล้วก็ไฟล่าสุดแพ้น็อกยกที่3ทางด้านหลงชุมพรท่าแซยาสัตว์ที่เวทีมวยราชดำเนิน ก็จะพบกับทางด้านฝ่ายเงินเป็นด้านช่วยชาติซูมารูนฟาร์ม อายุ 18 ปีมา เป็นมวยมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชสูง 178 เซนติเมตรทางด้านช่วยชาตินะครับเป็นมวยถนัดขวารูปร่างสูงยาวทรงมวยมวยฝีมือนะครับผสมเข้าอาวุธมีทุกลูกนอกได้ในดี วงนอกเตะขวาต่อยขวามาซอออกรุนแรง วงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงบูสู้ดุดัน เดินเปิดเกมตลอด 5 ยก หัวจิตหัวใจสู้ดีมีลูกคึกตลอดสองไฟล่าสุดก็มีแพ้คะแนนทางด้านเสือขาววินอุบลที่เวทีมวยฐานอากาศดอนเมือง แล้วก็ไฟล่าสุดชนะน็อกยกที่2ทางด้านบุญสมควร เพชรสม ไฟล่าสุดนับชนะน็อกยกที่2ทางด้านเพชรบุญสมบอบุญสมควรถาวรที่เวทีมวยราชดำเนิน มวยคู่นี้ครับสมาชิกถ้าสมาชิกชอบเพศรูปร่างสูงยาวบูสู้ดุดันขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธนะครับเตะหนักต่อยแรงแต่ฟอร์มการชกเนี่ยไม่สม่ำเสมอนะครับชกเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวหายนะครับ และอย่างนะครับชื่อเสียงการผ่านมวยทางภาคใต้ด้วยกันเนี่ยชื่อเสียงเป็นรองครับก็นักชกทางด้านฝ่ายแดงจรัสชัยปอปัญญาวัฒน์นะครับถ้าสมาชิกชอบเพศรุ่นพี่กระดูกมวยเบอร์มวยอาวุธครบเครื่องครับนอกได้ในดี อาวุธหลากหลายเข้าในแข็งแกร่งแข็งแรงจังหวะดันแทงขวางแทงทำให้ดีชกอยู่ประจำสม่ำเสมอฟาดครับหน้าเสือตัวเงินดีการยืนและไปปลายมั่นคงก็นักชกด้านฝ่ายเงิน ช่วยชาติซูมารูนฟาร์ม ส่วนมวยคู่นี้สมาชิกผมดูแล้วน่าจะเป็น สงครามเข่านะครับน่าจะแลกเข่าแลกวงในกันเป็นหลักครับ ส่วนตัวเลือกชอบไปทางด้านนักชกรุ่นพี่ครับ ทางด้านช่วยชาติซูมารูนฟาร์มดูว่าอาวุธวงนอกเนี่ยออกได้หลากหลายฝ่านะครับ อาวุธวงนอกเนี่ยดูว่าเยอะฝ่าวงในเข่าก็ดูว่าแข็งแกร่งแข็งแรงฝ่านะครับแล้วชื่อเสียงการผ่านมวยกระดูกมวยเบอร์มวยทางภาคใต้ด้วยกันเนี่ยดูดีฝ่านะครับ ประกอบสภาพร่างกายเนี่ยชกอยู่ประจำสม่ำเสมอฝ่านะครับบทเบียดปะทะมาแล้วไปปลายดูว่าการยืนระน่าจะมั่นคงกว่านะครับจะเอาชนะคะแนนด้านจรัสชัยปอปัญญาวัฒน์เป็นแบบสนุก การวิเคราะห์วิจารณ์ทั้ง4คู่จบลงแล้วผมจะมาสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับสมาชิก คู่ที่1ความสดครับผมชอบไปทางด้านเพชรอนันต์ทอพาน47ครับชอบไปที่รูปร่างช่วงชกเข่าในแข็งแกร่งแข็งแรงฟอร์มการชกเนี่ยช่วงหลังเนี่ยสดมากชนะติดต่อมา6ไฟต์ติดเลยนะครับจะชนะหนุมานมนูนอินช่วยเป็นแบบสนุก ชอบด้านเพชรอนันต์ทอพาน47เป็นมวยเด็ดติดดาวตัวที่1คู่ที่2การสดครับชอบไปที่มวยรุ่นน้องครับรูปร่างสูงยาวทางด้านเพชรปริศ TBM ยิมดูว่าเข่าในแข็งแกร่งแข็งแรงฝ่าขอให้ขยันเดินเปิดเกมนะครับขอให้ติดตัวตลอดใช้เข่าในแข็งแกร่งแรงฝ่าจะเอาชนะรักชุมพรพักยก118เป็นแบบสนุก คู่ที่3การสดครับชอบไปทางด้าน มวยรุ่นพี่นะครับ อย่างทางด้านเพชรก้องฟ้า TBM ดิมนะครับ อดีตตอนเด็กๆเนี่ยก็ถือว่าเป็น ยอดแอดเหมือนกันนะครับ ในพายชื่อก้องฟ้าสออุสมานนะครับดูว่ารูปร่างช่วงชกได้เปรียบนะครับ อาวุธเนี่ยดูว่าหนักแรงกว่าเวทน้ำหนักได้ที่ชกเนี่ยได้เปรียบนะครับจะเอาชนะขุนศึกน้อยบูมเด็กเซียนเป็นแบบสนุกคู่ขี้สูสีพลิกไปพลิกมานะครับคู่ที่สี่ครับสดชอบไปที่ทางด้านช่วยชาติซูมารูนฟาร์มดูว่าชื่อเสียงการผ่านมวยทางภาคใต้เนี่ยดูดีฝ่าครับชกประจำสม่ำเสมอฝ่า จะเอาชนะคะแนนทางด้านจรัสชัยปอปัญญาวัฒน์เป็นแบบสนุก ชอบด้านช่วยชาติซูมารูนฟาร์มเป็นมวยเด็ดติดดาวตัวที่2สมาชิกอย่าลืมครับถ้าชอบการวิเคราะห์วิจารณ์ผมช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับสมาชิกอย่าลืมอยู่ตัวดีแต่งตัวบังทุนให้ได้สองข้างก่อนกรรมการชูมืออย่าโลภอย่าประมาทและพบกันคลิปต่อไปขอบคุณครับ